Hunger Game พากย์ไทยเดอะมาสเกมเมอร์ทีวีนะครับ เจ้าของคลิปดูเลย ง่อยง่อยเมื่อไหร่จะเล่น เอ้ย อย่าหลับสินาย จึ๊บ ได้แล้ว รีบ <laughs> อะไรนะ Hunger Game กันเหรอ เออ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เออ เป็นนี่ครับ รอแล้ว มาแล้ว ไม่อยู่หรอก อยู่ให้มันฆ่าดิ อุ้ย เออสะดุดหินเลย เอ้ย บ้าเอ้ย อุ้ย อ้าว นี่ฉันฆ่าแล้วนี่ อืม มีชุดเกราะมีดาบแบบเขาเลย อืม ใครมาตายหานี้ โดนผึ้งต่อย น่าสงสารเหลือเกิน อืม อืม ตรงนี้ไม่มีใคร เออ เดี๋ยวนะ เอ้ย อ่าเอ้ยหนึ่ง สอง สาม ออกกำลังกายก่อนขุดเพชรได้แข็งแรงอืม ถ้าเราได้เพชรปุ๊บเราก็ไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว เอ้ยนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ ขอให้ตีกันไม่ได้ตีเพชร เฮ้ยเพื่อนหยุดก่อน อ้าหยุด เออ เออ หยุดเดี๋ยวนี้ อุ้ย นี่ขุดแล้ว โอ้ย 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 อย่าทำเพื่อนฉันนะ เอ้ย ย่า เอ้ยจิบหายดาบกู อุ๊ยเออ อุ้ย หลุดมือไปโดนใครหรือเปล่าอ่ะ อืม อ่าเดี๋ยวหยุดก่อน จะได้ยินเสียงแห่งตรงนี้ นั่นไงเสียงอะไร เสียงธนูนี่หว่า พวกมันกันแน่ๆเลย เสร็จข้าแหละ อืม อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อยังอยู่ครบห้าร้อยประการ อืมแต่สองตัวนั้นมันแสบมาก โอ้ดีนะเนี่ยเราใส่ชุดเกราะไม่งั้นตายแล้วอ่ะ โอ้โอ้ย อย่าทำทำเพื่อนฉันนะ เออเออช่วยด้วย ไอ้ยานะ อืมเฮ้ย อือ อืม ที่สามตายโดยที่ยี่สิบสาม อืม จัดการซอมบี้สิ อ้าวเพื่อนเพื่อนฉัน อืม จากเกาะทองมาเป็นเกาะไดมอนด์ อืม นี่อืม skeleton อืมอืม แล้ว แอะ <coughs> เฮ้ยเข้าไปเลยเออ อืมเอ๊ะ กล่องอะไรวะน่ะ เฮ้ยเปิดดีไหม แล้วซอมบี้หายไปไหนนี่ เฮ้อเฮ้ย ฮะ นั่นมันอะไรวะน่ะ โอ้ เฮ้ย นั่นมันซอมบี้นี่นะ โอ้โอ้ เปิดแล้วนะ โอ้ อะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เออโดนรอบสองแล้วแหละ โอเคเรารู้กับดักมีนั่นไง ไอเดเอ็มกูแล้ว <laughs> ของดีดีว่าจู้จู้จู้ จู้จู้จู้ อืมเดี๋ยวหากันเดี๋ยวฉันจัดการไอ้เจ้านี่ก่อน เฮ้ย โอ้ยคุย ไอ้นะ อืม หมดเวลา อืมอ้าวนี่เราอยู่รอบแล้วเนี่ย เหลือแค่สี่คนไง อืม ห้าเออห้าคนอืม เราตัดสินโลก อียะยะ ไม่นะ อืมเราเป็นคนไม่มีคู่ เออ ว้าวของดีเต็มเลย อุ้ย
คุมตัวหมอผีได้อีก
เป็นไรไหมอ่ะ
จากกรณีที่มีคนร้ายสองคนค่ะขับรถเก๋งสีขาว
ฝาก ให้ฉันด้วย
ภายในวัด
แล้วเจอกันใหม่เออ
พฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือ
ไว้อะไรด้วยอ่าลืมไปถอดมาไม่ได้
ผูกคอตายในสวนยางถือว่าเสียชีวิตแบบธรรมชาติผิดธรรมชาติ
เฮ้ย
เรียกกันว่าตาเหยื่อนี่นะคะ
ครับ
สามารถจับกุมตัว
อย่า
นามหรือว่าออมก็ได้รับสารภาพนะคะว่าร่วมกับนายณรงค์คงภูชิตหรือว่าอาจารย์อึ่งและนายอาทิตย์คงกระเรียนหรือว่าอาจารย์อ๋องค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย